สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้มาพบกันนิวเบียน Channel อีกแล้วค่ะ นิวเบียนสิพามารีวิวของอันห้างใหญ่ห้างฝรั่งคือเก่าแล้วค่ะ ว่าเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้ได้หยังมาเนี่ยมื้อนี้เบิดเงินไป352นิวเบียนได้หยังมาเนี่ยอันนี้ห้างใหญ่คือเก่าแล้วค่ะของกสิคล้ายๆแบบเก่าแล้วเนาะ เพราะว่าไปห้างนี้ก็สิซื้อคล้ายๆแบบคือเก่านะคะ ส่วนว่าของเอเชียก็ซื้ออยู่ของเอเชียนี่ก็คือ mix nut เนาะค่ะเนาะถั่วรวม มีหลายอย่างนะกล่องละ500กว่าบาทค่ะเป็นเงินไทยก็504ดอลจ้ะ504บาทพอปิด แล้วก็ถั่ว cashew nut ถั่ว cashew nut ก็2กล่อง ถั่ว mix nut ก็2จ้ะอัน แล้วก็ peanut butter อันนี้เอามาใส่อันแฟนเพิ่นท้าขนมปังเนาะค่ะเนาะ อันขนมปังนี้เบนก็ได้มาอัน ของออร์แกนิกอันเขานั่นว่าอีหยังก็บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่า ขนมปังโฮลวีตเนาะค่ะเนาะ อันในถุงเนี่ยสิมี2ห่อ2แพ็คแต่ละถุงจะซื้อมาอัน3แบบ สีแดง สีแดงอันมีแต่โฮลวีตเนาะค่ะเนาะ ขอโทษทีด้วยค่ะเด้อ อันนี้คือกันอีกสีนึงอันนี้เฮ็ดจากข้าวโอ๊ตเนาะค่ะเนาะ ขนมปังโฮลวีต3ถุงมี6ถุงในหั่น3ถุงใหญ่มี6ถุงเพราะอันนี้เป็นห้างใหญ่คล้ายๆอัน ห้างคอห้างบ้านเฮาที่เป็นห้างของส่งอะค่ะ ไก่ย่าง799ต่อโตเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไข่ แล้วก็บักแอปเปิลถุงละ10.99แอปเปิล แล้วก็กล้วย อันนี้ก็นม ข้าวโอ๊ตค่ะ นมข้าวโอ๊ตอันนี้ก็นมมัน นมถั่วเหลือง นมวัว2ถุงอยู่ในอันตู้เย็นเราอัน 1% กับ 0% อันนี้กุ้งค่ะ กุ้งถุงบักย่างนึงคือกุ้ง มา2ถุง ถุงบักย่างนึงกุ้ง แล้วก็เนื้องัวชิ้นบักย่างหนึ่ง25ดอล25ดอลจุด49มันเท่าใดนี่ มัน2กิโลคุณได้นี่ สิเฮ็ดน้ำตกซั่นเด้ติดมันแหน่จักหน่อยแล้วก็เนื้อสันนอกหมู 3 กิโลต่อ23 บาท 23 ดอลลาร์ เว้าบาทเว้าดอลลาร์หลงหน้าหลงหลังโทษทีเด้อค่ะเด้อ โดนๆได้เว้าออกกล้องเที่ยนึง แล้วก็อันนี้ปีกไก่ ปีกไก่น้อย 22 ดอลจุด72 ดอลลาร์จ้ะเอาไว้ทอดอย่างอื่นว่าจะเฮ็ดได้กินไปอั่น ฝากเพิ่นว่าจะเฮ็ดน้ำตกแล้วก็ ลาบหมูไก่ย่างข้าวเหนียว ฝากหมู่เพิ่น อันนี้ก็ผักสลัด ไปเรากินกับลาบไปเพิ่นไปฝากเพิ่นกินกับลาบแล้วก็ นมถั่วเหลืองคือเก่าแล้วก็ซื้อมาสองกล่อง กระดาษทิชชู่ห้างนี้อันใหญ่ๆเด้อพ่อพี่น้องค่ะ ขวดบักคุ้มค่าเลย บ่ถึง20 ดอลเนี่ย อันบักแพ็คบักใหญ่หนึ่ง ผักสลัดผัก spinach ผักสลัดสองกล่องค่ะ organic spinach สองกล่อง แล้วก็อันนี้อัน นี่หยังกับบ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดอิหยังก็คือหมากอินทผลัมบ่ หมากเด็ด หมากอินทผลัมไว้ถ้ากินกับถั่ว นี่แหละจ้ะนิวบีเอ็นจ่ายเงินมา9,000กว่าเกือบ10,000 ดอล ก็ได้มาแค่นี้ล่ะนมสองขวดอยู่ในตู้เย็น อันนี้ไปแวะห้างเอเชียมาได้อัน เอาบักเชอรี่ไปซื้ออันกระติกน้ำร้อนมาก็เลยเห็นบักเชอรี่เลยซื้อบักเชอรี่มาสองถุง15 ดอลกว่าๆน่ะบิลเนี่ย บักเชอรี่น่ะ15 ดอลแต่ว่าอันกระติกน้ำร้อนนั่น79 ดอล เชอรี่หน่วยใหญ่ ซิมเบิ่ง หวาน แค่นี้ละจ้าพ่อพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชม New BN Channel ฝากจดหมายหน่อยไว้เด้อ New BN ก็จะไปเยี่ยมสุปูทุกคนเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you บ๊ายบาย